ผมยาวอะไรขนาดนั้นต่อผม
ผมจริงเหรอ
ผมจริงป่ะ
ไม่ฉันเห็น
น้ำพริกลมหน่อย
ผมจริง
ใช่
ตอนตัด
คิมบอกว่าผมจริงแต่ยาที่ฉีดเมื่อกี้ยาปลอม
ยาแบบ
เกมเดินหน้าเดี๋ยวโดน
อ่ะคุณคิมอ่ะ5 ปีเซวาเป็นยังไงบ้าง เราอยู่โดยตลอดเวลา
ก็คิมนะคะในฐานะพรีเซนเตอร์ของเซวา Age White Serum ค่ะ อันนี้เข้าปีที่ 3 แล้วค่ะ ซึ่งเรารู้สึกภูมิใจมากค่ะ เพราะว่ามันเป็นแบรนด์ที่เราใช้เองจริง แล้วก็ ชอบตรงที่แบบคือเราไม่แพ้อะคือคิมเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาจะเลือกแบรนด์หนึ่งเนี่ยเราก็กลัวแล้ว แล้วถ้าสมมติเรามาเป็นพรีเซนเตอร์เราก็กลัวว่าเราจะพูดได้แบบไม่เต็มปากอะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่แบบดีจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ารู้สึกดีใจมากที่เซวาใช้ดีจริงๆด้วยค่ะ แล้วก็ ก็เนี่ยแหละค่ะพอมาถึงวันนี้ก็ดีใจกับพี่วุ้นด้วยนะคะ แล้วก็พี่ปุ๊กด้วยค่ะที่แบบเข้าสู่ปีที่ 5 แล้ว นั่นก็เป็นการแบบพิสูจน์แล้วค่ะว่าแบรนด์เขาดีจริง
เราก็สามารถเป็นพรีเซนเตอร์ต่อไปได้เรื่อย
เรื่อยๆได้เลยค่ะ
อยู่ใน YouTube แล้วอยู่ใน YouTube แล้ว
ๆอ่ะโอเค
ค่ะ
ถามเรื่องว่าที่ก่อน ทำอาหารกันไหม
ได้
ทำอาหารกับพี่หมากที่ไปไลฟ์คู่กันแล้วยืนเถียงกันว่าใครทำอาหารไม่เป็นสักคู่
อะไร
ในไลฟ์สดอะที่เถียงไปเถียงกันมาว่าใครจะทำอาหารอะไรกันอะ
อ๋อ ค่ะ อ่าฮะ
จริงๆจริงๆจริงๆได้เข้าครัวฝึกซ้อมมาแค่ไหนทั้งคู่เลย
จริงๆเราก็ คือถ้าเวลาว่างอะเราก็ทำอาหารให้ทานกันแบบเรื่อยๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะทำแบบอาหารเบาๆอะไรอย่างนี้ แต่ว่าที่เถียงกันส่วนใหญ่แล้วก็ตีกันเป็นประจำอะคือพี่หมากอะคือจะชอบหิวก่อนที่อาหารจะเสร็จ แล้วเราอะคือแบบละเมียดละไมอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากให้ใช้เวลาตุ๋นนานกว่านี้ทอดนานกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาจะแบบ เมื่อไหร่จะเสร็จอะไรเงี้ยจะกินเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตกลงกันไหมคะว่าสมมติว่าแต่งงานไปใครจะเป็นพ่อบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ พี่หมากก็อยากเรียนทำอาหารคิมก็อยากเรียนทำอาหารเหมือนกันนะคะก็คิดว่าปีหน้าว่าจะลงคอร์ส
ด้วยกัน
ไปคู่เลย
อาจจะไม่ได้ด้วยกันค่ะ แยกกันไปว่าคิมอยากทำขนมด้วยค่ะ
แล้วจริงๆ skill ใครน่าจะเหมาะสมกับการเข้าครัวสุด
คิมว่าคิมค่ะพี่หมากควรทำแบบนอกบ้าน
หมายถึงนอกบ้านคือ
แคมปิ้ง
แคมปิ้ง
แคมปิ้งแบบว่าย่างเนื้อ ทำพิซซ่าอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าอย่างเวลาเขาโมโหหิวเรา entertain เขายังไงบอกรอแป๊บนึง
แล้วก็แบบเอานี่ไงเราก็ซื้อผลไม้มาให้กินเรา นางก็ไม่กินเราจะกินเดี๋ยวนี้
เขาเหมือนกัน
ตัวมันจะไม่อร่อย
แต่เขาบอกแล้วว่าขอหน้าที่เขาคือพ่อบ้านเลยขอแบบดูดฝุ่นล้างจานอะไรขอเป็นหน้าที่เขาเลย
อะไรก็ได้คิมทำได้หมดยกเว้นล้างจาน
ทำไมอ่ะ
คิมไม่ชอบล้างจาน
ก็ยังยืนยันว่าจะไม่ล้างจาน
ยืนยันว่าจะไม่ล้าง
แล้วตกลงกับพี่หมากยังว่าคิมไม่ล้างนะขอ
เขารู้ค่ะเขารู้ว่าตอนนี้คือแบบเวลาเขาไม่กลับบ้าน3 วันอย่างเงี้ยแล้วเขามาเห็นจานก็อยู่อย่างนั้น 3
เขาก็ไม่ล้างเลย
จริงเหรอ
วัน
เราเคยคิดเครื่องล้างจานมะเครื่องล้างจานเคย
ซื้อเครื่องซื้อเครื่องไหมซื้อเครื่อง
เดี๋ยวนี้มันมีเครื่องแล้ว
จะคิดว่าจะซื้อมะ
ไม่เพราะว่าเราอะถ้าเรามีเครื่องล้างจานเราก็ต้องเอาขยะออกก่อนอยู่แล้วอยู่ดีเพราะฉะนั้นมือเราจะต้องสกปรกกับเศษอาหารอยู่ดี
หนู
ใส่ถุงมือลูก
ใส่ถุงมือไหมลูก
ไม่ได้อะ
จริงๆอันนี้คือยืนหนึ่งเลยว่าไม่ล้างจานแน่นอน
ไม่ล้าง
คือเป็นคนไม่ล้างจานมาตั้งแต่เด็กแล้วด้วยหรือเปล่า
ด้วยค่ะคือกับพี่น้องทุกคนจะรู้ว่าคิมไม่ล้างจาน
เออ
แต่คิมมาดูดฝุ่นกวาดบ้านถูบ้านได้หมด
อย่างอื่นได้หมด
ได้หมดเลย
มันเคยมีปัญหาไหมคิมเรื่องการล้างจานว่าเอ๊ะทำไมถึงแบบไม่
เดี๋ยวเรามีปมอะไรบ้าง
เขาเป็นเขาก็บ่นอยู่เหมือนกันค่ะแต่ก็ต้องทำ
เออ
ก็บ่นไปด้วยล้างไปด้วย
ไม่หรือเรามี ปมกับการล้างจานยังไงไหม
ผมเลยเหรอ
มันไม่น่าจะเป็นเรียกว่าปมได้หรอ
ประสบการณ์ที่ไม่ดี
พูดจะแบบเศร้าอ่ะ
ประสบการณ์ที่ไม่ดี
พี่ใช้คำผิดขอโทษมีเหตุการณ์ที่รู้สึกว่าเราไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่หรอกมันแค่เราอีเศษอาหารแค่นั้น
อ่าแต่พักเนี้ยตั้งแต่เขาขอเราแต่งงานอ่ะเขาถอดเสื้อบ่อย
สอนเก่ง
เออถอดเก่งจัง
บ่อย เห็นใช่ไหม
เออเนาะ
ใช่ไหมรู้สึกมา
ก็รู้สึก
เออแล้ว complain ไปหรือเปล่า
เรามีแจ้งให้เขาทราบไหม
ไม่ได้แจ้งค่ะ
เออ
ก็ คือเขาก็ทำงานหนักมากอะกว่าจะได้หุ่นนี้มา
เออ
เขาก็ออกกำลังกายค่อนข้างที่จะหนักมากค่ะก็เลยรู้สึกแบบโอเคเขาก็คงภูมิใจในหุ่น
เออ
อ่ะพี่ถามแบบ
มีบอกไหมว่าฉันดูอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
ชาว
ไม่
เคยแซวไหมว่าเราดื่มกาแฟทำไมต้องเซ็กซี่ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่แต่ว่าเพื่อนๆก็จะแซวมาบอกโอ้โหเดี๋ยวนี้แบบเยอะนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แต่ว่าเรียกว่าไม่ได้ห้ามใช่ไหมที่เขาจะโชว์
จริงๆไม่ได้ห้ามหรือห่วง
ไม่ได้ห้าม
ห่วงมะ
ไม่ห้ามแต่ห่วง
ไม่ห่วง
ไม่ห่วง
ไม่ห่วงจริงหรอ
เออ
แค่ให้คนดูได้
แต่ได้ข่าวว่าเราไปเฝ้าเขาบ่อยมากเลยนะที่กองละคร
อ๋อ ที่กองละคร พี่ย่าบอกว่า
อย่าย่าบอก
ไปที่กองบ่อยแต่ไม่รู้ว่ามาหาย่าหรือมาหาพี่หมาก
อย่าย่าบอก
ไปครั้งเดียว
เราจะเมาส์เราจะ
ไปครั้งเดียวย่า
เออ
เออ
เวอร์อีกแล้ว
เออ
เออ
ไปครั้งเดียวเลยตอนนั้นคือเราไปดูกระเบื้องเอ้ยใช่เราไปดูหินอ่อน
เออ
อ่า
ที่เขาใหญ่พอดี
อ่า
ก็เลยแวะไป
ทางผ่าน
ทางผ่านก็เลยแวะเข้าไปซื้อน้ำส้มให้เพื่อนก็แบบไม่ดูความดีความชอบของเพื่อนเลย
อ๋อเพื่อนไม่โฟกัสน้ำส้มที่ซื้อ
ไม่ซื้อไม่โฟกัสเลยเราซื้อน้ำส้มไปให้
ตั้งใจไปหาใครตั้งใจไปหาใคร
ไปหาย่า
เออแล้วซีนในวันนั้นมันมีซีนถอดเสื้อหรืออะไรไง
อ่า
ไม่มีค่ะไม่มี
อ่าอยู่นานแค่ไหนเขาถึงบอกเขาถึงมาเมาส์เราว่าเราอยู่เราไปเฝ้า
เราไปเฝ้า
ย่าก็มาหาคิมที่กองเหมือนกันนะ
ว้าว
เอาคืนละหนึ่ง
เอาล่ะ
แล้วเขาซื้ออะไรมาฝากเรามะ
เอาคืนละหนึ่ง
ไม่มี
เออ
มาแต่ตัวแล้วก็มาแบบเดินผ่านคิมไปเลย
เออ
ไปหาพี่แบร์เลย
เออ
อ๋อ
ญาย่าบอกว่าย่าเรียกชื่อพี่หมากเป็นพี่แบร์แล้วณเดชน์ก็บอกว่าคิมก็เรียกชื่อณเดชน์
เอาแฉเอาแฉแล้วหนึ่ง
พี่หมากเหมือนกัน
เออ
จริงเหรอ
จริงไหม
จริง
วันนั้นมันง่วงอะ
อ๋อสรุปเรื่องจริง
หลายคิว
สรุปเรื่องจริงนะ
มันง่วงมัน5 ทุ่มแล้วอะ
เออ
เลยเรียกไปว่า
แค่นี้
ว้า
ไม่ใช่พี่หมากพี่หมาก
พี่หมาก
พี่หมากพี่แบร์ทำหน้าแบร์ทำหน้ายังไงหันไหม
แบบ ไม่ใช่ ไม่ใช่หมาก
เออ
เดี๋ยวได้กลับบ้านแล้วเดี๋ยวได้กลับบ้านแล้วอะไร
เออ
เรียกบ่อยไหมคะเผลอเรียกผิดบ่อยไหมคะ
ครั้งเดียว
แต่ว่าล้อยัน ยาวเลยนะ
ไม่ได้เลยกับสองคนเนี้ย
โอเค
อ่ะโอเค
โอเคขอบคุณ
โอเคค่ะ
อาคิมอินเตอร์ก่อน
ค่ะ